ตอนที่ ยี่สิบเปิดศึกบนเรือแมวผีคลื่นทะเลซัดแรงจนโซ่ท่าจอดเรือแทบขาด เรือแมวผีค่อยๆลอยเข้ามาใกล้ท่าเสียง เอียดเอียดของไม้เก่าดังก้องเหมือนเสียงแมวครางจากโลกวิญญาณ นั่นมันนางเรือในตำนานจริงๆ มุกพูดทางขนฟู พุงสันงากบข้าเปลี่ยนใจได้ไหมหาวิทยาลัย พอเห็นแล้วข้าหิวไม่ลงเลย แต่ผจญกลับก้าวไปข้างหน้า เรามาไกลขนาดนี้แล้วจะถอยไม่ได้ เขากระโดดขึ้น เรือพร้อมพร้อมคาถาที่แมวโลมาทิ้งไว้ อุ้งเท้าแห่งแสง ปกป้องเราจากเงามืด ทันใดนั้นแสงอุนนล้อมรอบสามสหาย เรือทั้งลำเริ่มสั่นแรง ใครรัชการกล้าบุกเรือของข้า เสียงหนึ่งดังจากห้องใต้ท้องเรือ ก่อนร่างแมวโปร่งแสงสีเทาโผล่ขึ้นมา ข้าคือแมวแห่งทะเล วิญญาณของแมวที่ถูกทอดทิ้งโดยมนุษย์ มุกก้าวมาข้างหน้า เรามาไม่ใช่เพื่อสู้ แต่เพื่อช่วยเจ้า ไม่มีใครช่วยข้าได้ ข้าต้องการแค่โลกที่ไม่มีแมว ถูกลืมอีกต่อไป แล้วลมก็เริ่มพัดแรงขึ้นอีกครั้ง คลื่นสูงเท่าตึก ผจญกัดฟันนั้นข้าจะหยุดเจ้าให้ได้ เพื่อให้แมวทุกตัวยังมีแสงแห่งความหวังอยู่ เขาพุ่งเข้าหาเงาแห่งทะเล อุ้งเท้าเปล่งแสงสีทอง เสียงดังปัง แสงสว่างกระจายทั่วเรือ เมื่อทุกอย่างสงบลง เงาแห่งทะเลหายไป เหลือเพียงแสงนวลที่ลอยขึ้นฟ้า พร้อมพร้อมเสียงกระซิบเบาเบาออขอบใจเจ้ามาคำปิยา แมวน้อยผู้กล้า เรือแมวผีค่อยๆจมหายไปในแสงจันทร์ผจญสุดลงมุกรีบเข้าประคอง เจ้าทำได้แล้วโพดนาง เจ้าเป็นฮีโร่จริงๆ คงวิ่งมาหอบแหกข้าคิดว่าข้าจะจมน้ำไปก่อนพวกเจ้าซะอีก ทั้งสามหัวเราะลั่นกลางลมทะเล และในคืนนั้น แมวน้อยผู้เริ่มต้นจากการตามหาปลาทูน่า ได้กลายเป็นตำนานของทะเลจริง